สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สปอร์ต 24HR ทุกท่านครับ วันนี้ซัมบักกลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้ครับพฤหัสบดีที่ 28 พฤษภาคม 2563 ครับ มีศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา2 เยอรมันมาฝาก 1 คู่นะครับ เป็นเกมคู่ใหญ่ครับ กลุ่มบนของหัวตารางที่กำลังขับเคี่ยวลุ้นพื้นที่ในการที่จะขึ้นชั้นแบบอัตโนมัตินะครับ สตุ๊ตการ์ทจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัมบูร์กครับ เอ่ยชื่อ 2 ทีมนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยน่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับ อดีตก็ถือว่าเป็น2บิ๊กทีมในศึกฟุตบอลเยอรมันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่ก็ถือว่าอาจจะผลงานไม่ค่อยดีนะฮะหล่นไปเล่นในลีกา2 แต่ว่าก็มีลุ้นที่จะกลับขึ้นมา สู่ลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้าครับสตุ๊ตการ์ทนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 มีอยู่ 45 คะแนนนะครับผลงานในช่วงกลับมาแข่งขันในช่วง restart ไม่ดีเลยครับ เพราะว่าเล่นไป 2 เกม แพ้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับ แพ้ให้กับวิเฮนวิสบาเด้1-2 แล้วก็โฮสไตคิวอีก2-3 โอ้โห แต่การแพ้ 2 เกมของสตุ๊ตการ์ทมันน่าสนใจว่ามันเป็นเกมเยือนทั้ง 2 เกมครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ เจอกับฮัมบูร์ก ฮัมบูร์กตอนนี้พวกเขามีอยู่ 46 คะแนน อยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับ แต่การกลับมาเล่นในช่วง restart 2 เกมก็ยังไม่ชนะนะฮะ เสมอทั้ง 2 เกมเลยครับ เป็นการเสมอกอยเทอร์เฟิร์ส2-2 แล้วก็ล่าสุดเสมอทีมจ่าฝูงอย่างอาร์มิเนียบีเลเฟลมา0-0 นะครับ เกมคู่นี้เลยที่เปิดออกมาเนี่ยให้สตุ๊ตการ์ทเหนือกว่านะครับ ก็คือขอแค่ลุ้นชนะไม่ว่าสกอร์ใดก็ตามแต่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ เทียบอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยนะครับฟอร์มนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับอย่างสตุ๊ตการ์ทก็มีมาริโกเมสนะครับเป็นตัวกองหน้าตัวเก๋าอดีตทีมชาติเยอรมันเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยนะฮะก็ผมว่าน่าจะมีศักยภาพดีพอที่จะเฉือนเอาชนะฮัมบูร์กในเกมค่ำคืนวันนี้ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกเชียร์ไปที่สตุ๊ตการ์ทจะเป็นทีเด็ดให้กับแฟน ๆ ครับ และก่อนจากกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยนะครับ รวมไปถึงแฟนเพจ สปอร์ต24HR เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์เรื่องของคอนเทนต์เนื้อหาสาระในวงการฟุตบอลกันเยอะๆนะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ